รถตาไข่เล็กใครไม่นั่งแล้ว เพราะเป็นรถไม้รถดัดสันช่างเหยียบที่ต่อกับไม้อาศัย ละอองฟองฝอยของผมในระยะ1 เมตรเนี่ยมันจะลอย ผมไม่ได้พูดในฐานะโลกสวยว่าที่ไหนหรอกมันเป็นไปได้ มันเกิดที่ยอมรับกันได้ แต่อะไรที่รับกันไม่ได้ก็ไม่ได้แล้ว ท่านเรียกผมไปว่า รอคนก็ยังมีบางทีเบียดเบียด ยังพอรับได้มันมีความ รับผิดชอบมีความ กฎหมายกำหนดละเอียดในหลักของรถ ว่ารถที่มารับส่งนักเรียนเนี่ย แล้วไปส่งนักเรียนได้มันไม่ใช่รับจ้างส่งนักเรียนได้ไม่ใช่ ผู้ที่จะ สิ่งเหล่านี้มาวันนี้ผมขอกราบขอบคุณที่ท่านให้ความร่วมมือและขอบคุณตรงนี้เลยเพราะผมเชื่อเลย 100% ถูกหมดแล้วตรงนี้ ที่ท่านปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย แต่เราเพิ่มเติม ช่วยเหลือไม่ใช่ช่วยเหลือผมครับ ช่วยเหลือจังหวัดชุมพรเนี่ยก็คือตามวัตถุประสงค์ทุกประการครับขอขอบคุณครับ
พรบจะบอกว่าธุรกิจประกันภัยไม่ได้ มีรายได้หลักจากส่วนนี้แทบไม่คุ้มเลย นะครับถ้า10 ล้านเนี่ยเป็นไงฮะ ให้ความคุ้มครองทั้ง10 ล้านเบี้ยท่านจ่ายเท่าไหร่พรบนะท่านอย่าลืมนะว่า
โซนของท่าแซะแล้วก็ปะทิวนะครับ
ครับวันนี้เนี่ยเราได้เชิญผู้ประกอบการรับส่งนักเรียนนะครับรับจ้างรับส่งนักเรียน
แล้วก็ลูกที่ 3 คือ ทาง อำเภอหลังสวน
มาประชุมซักซ้อมเพื่อทำความเข้าใจ
ซึ่งทางสำนักงานขนส่งจังหวัดชุมพรสาขาอำเภอหลังสวน
ในเรื่องของระเบียบข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ
ดำเนินการ จัดทำครับ
รถยนต์รับจ้างรับส่งนักเรียน ซึ่งขณะนี้มีรถยนต์ที่ประกอบการรับส่งนักเรียนเนี่ยจำนวนมาก ซึ่งรถในจำนวนนี้เนี่ยส่วนหนึ่งไม่ถูกต้องครับการนำรถยนต์ส่วนบุคคลมารับจ้างรับส่งนักเรียนนั้น มันมีกฎหมายกำหนดมันมีระเบียบ กำหนดไว้มากมายในขณะเดียวกันนะครับผู้ขับรถรับจ้างรับส่งนักเรียนนั้น ใบอนุญาตขับขี่ก็มีการกำหนดไว้อย่างชัดเจนว่าใครบ้างที่จะได้รับอนุญาตในการขับรถรับส่งรับจ้างรับส่งนักเรียนเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ย เราจะดำเนินการให้รถรับส่งนักเรียนทุกคันในพื้นที่จังหวัดชุมพร ปฏิบัติถูกต้องตามระเบียบข้อกฎหมาย จะให้ผู้ขับรถรับจ้างรับส่งนักเรียนในจังหวัดชุมพรทุกคนเป็นผู้ได้รับอนุญาตที่ถูกต้องตามกฎหมายจึงมาประกอบอาชีพนี้เพื่อความปลอดภัยของ นักเรียนเด็กและเยาวชนของเรานั่นคือประการที่หนึ่ง ประการที่สองในช่วงของโควิด -19 ขณะนี้เราเกรงว่า ช่วงอยู่ที่บ้านมีผู้ปกครองดูแลบุตรหลาน มาที่โรงเรียนมีคุณครูดูแลบุตรหลาน แต่ว่าระหว่างที่เดินทางจากบ้านมาสู่โรงเรียน ซึ่งโดยอาศัยรถยนต์รับจ้างรับส่งนักเรียนนั้น เด็ก ขาดการดูแล เพราะฉะนั้นเราจะให้ผู้ประกอบการรับจ้างรับส่งนักเรียน ผู้ควบคุมรถเนี่ยช่วยดูแลนักเรียนในเรื่องของการป้องกันตนเอง เช่น การสวมหน้ากาก นะครับ การที่ไม่หยอกล้อกันพูดคุยกันละเล่นกันหรือกินขนมอะไรต่างๆในรถในราต่างๆ รวมทั้งจะให้ทางรถรับจ้างรับส่งนักเรียนนั้นดำเนินการในการ ดูแลความปลอดภัยในของตัวรถผิวสัมผัสภายในรถต่างๆ เพื่อป้องกันโควิด -19 อันนี้ก็จึงเกิดงานวันนี้ขึ้นครับ